อัปเดตอาการปู่ลายแทงล่าสุด อาการยังทรงตัวนะครับ การรักษาอาการของปู่ ตอนนี้รักษาตามอาการนะครับ ประเมินอาการแบบรายวัน กินอาหารผ่านทางท่อยาง
สห ปัญจศีลานิยาจา มา
วันนี้ฝนตกอากาศเป็นใจ พี่ๆเปิดธรรมะให้ปู่ฟัง ฟังธรรมะแข่งกับเสียงฝน ปู่บอกว่าปู่ยังสู้นะ ตามกำลังใจที่ส่งให้ปู่นะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ